ใครที่กำลังมองหารถเก๋งคุณภาพดีราคาถูกผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 บาทเท่านั้นนะครับ วันนี้รถเรามีมากมายครับ รถเก๋งไม่ว่าเป็นในแบรนด์ของ Toyota หรือ Honda นะครับ วันนี้จะมาแจ้งโปรโมชั่นให้ทราบก่อนเลยนะครับ ลูกค้าที่บอกรถวันนี้กับเรานะครับ เริ่มต้นเลยครับฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ติดเครดิตอะไรนะครับ ส่วนลูกค้าที่ฟรีดาวน์เรามีส่วนลดสูงสุดให้ 15,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ส่วนลูกค้ามีดาวน์นะครับ เราก็มีส่วนลดเพิ่มเติมให้ถึง 20,000 บาทเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เรายังฟรีค่าจัดค่าโอน ภาษีพรบเราฟรีให้ลูกค้าหมดครับ แล้วก็มีรับประกันฉุกเฉินให้ดูแลลูกค้าอีก 1 ปีเต็มเลยทีเดียวนะครับ ใครสนใจรถเก๋งนะครับคุณภาพนะครับ ก็มาได้ครับที่รถดีเดย์นะครับวันนี้นะครับใครสนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ครับ ที่ 0618680222 หรือจะเข้ามาหาเราครับที่รถดีเดย์ตั้งอยู่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรีครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ